สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งฝนนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขปู่ทุ่งฝน งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะงวดที่ผ่านมาแล้วค่ะ ปู่ให้วิ่ง 3 กับ 8 นะคะคุณผู้ชม มานำกันนะคะแต่ว่าปู่จับคู่ให้บอเข่าเนาะค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่า ปู่จะเดินทางให้ตัวใดนะคะ ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อได้โชคนำกันนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอาท่านผู้ชม
เจริญพร
ถวายน้ำปู
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งชุ่มเย็นชุ่มเย็น
ครับผม สาธุ
สาธุค่ะปู่
นะครับเอา เงินทองหลั่งไหลดังสายน้ำนะปูเนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม <coughs> นี่ วิ่ง3กับ8อันนี้ปูเขียนให้83เลยนี่ปูนี่
อืม
ปู่เป็นยักษ์ทิมเนาะโอ้ยเสียดายเนาะปู่
ปูว่ากลับมาได้ผู้ใดมักกระจับเอา มานำกันดูได้ปูเล็กวิ่งปูเนี่ย
บ่จับใส่กันนะเลขวิ่งให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะ บ่จับใส่กันบ่จับใส่เทื่อหรอก
แต่ว่ามานำกันดีที่ปู
เทื่อก็มานำกันให้ก็บ่มานะก็เลยบ่จับใส่
แต่ว่าปูบ่ได้นี่
ให้คือจังให้เพิ่นเบิ่งเอาพิจารณาเอานะ
ครับ
เราจับใส่ตัวติดเนาะ
ครับปูให้เด่น3กับ8ท่านผู้ชมปูว่าถ้ามักกับ
ค่ะปู่
มันก็
พิจารณาเอา
มาแน่บ่มาแน่น่ะเลขติด
ปูเขียนให้อยู่นี่83บ่าวเฒ่าก็ว่าอยู่ปูจะออกเลยเด้อนี่
มันบ่แม่นเราก็ลบทิ้งคือเก่า
เอานะครับเอาไหมท่านผู้ชม นะครับ งวดนี้ละเนาะปู
เอ้อมันก็ธรรมดาเนาะ
หาผู้เพิ่น
มื้อเลขนี่มันออกวันที่1บ่หึ
วันที่ 1 ธันวาครับผม
แม่นค่ะวันที่1 ธันวาค่ะ
เห็นเขาลงข่าวว่าแต่ก็ยังทั่วเป็นมื้อนั้นมื้อนี้
พูดนะครับปีใหม่พุ่นครับผม
แม่นโอ้คนละเดือนเนาะ
ครับคนละเดือนครับปู
โอ้ ก็เดือนต่อธันวานี่เป็นวันที่2นี่เนาะแม่นบ่
แมนครับธรรมดาจะเป็นวันที่ 30ธันวาเห็น
เด้ โอ้มันเคลื่อนไปวันที่2
ครับผม
อันนี้ก็1คือเก่า
1ธันวาครับปู
1ธันวาเนาะ
อ้าวท่านผู้ชมนะครับเนาะ หาผู้ใดกำลังจะเดินทางกลับมาบ้านเฮาปีใหม่หาได้โชคได้หมาน
อืม
นะผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผม บ่มักกะเบิ่ง ไว้ซื่อๆนะครับผม มักเล็กวิ่งปูอยู่ เอา4 4กับ9สัญจรนี่ปูมันเนี่ย
จอดมันก็แล้วมันก็ถ้าจะสิวางได้เนาะผู้เพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดไปตามสูตรเพิ่นเนาะ สูตรเพิ่นสูตรมัน
ครับสัญจรกันตามสูตรที่เก่าเนาะปู
ตามสูตรที่ก็มันสิเป็นหนีสูตรบ่ได้ดอกมันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
กับ ตอนรอบที่แล้วปูก็มั่นใจคักที่8นะปูวงให้เลย
มัก
ปูว่า8เด้อ บ่มักที่ปูจับให้ก็จับใส่เอา
แต่ในใจผมมักไอ้ เลขวิ่ง8แต่เจ้าของมัก3พุ่นเด้
มัก 3ที่ปู
แต่วิ่ง8แต่ก็มักทั้งสองแหละแต่ว่า
เลขติดปู
หนักแนมเล่นที่หนักที่อยู่ที่3
เลขติด
ยามอันนี้แท้มัน เอา3มาติด ของแนมเล่นนะ
0167 โอ้ เบาเถาคือมั่นใจแท้งวดนี้ของปูนี่ มาแท้ท่านผู้ชม 0414 64บ่ปู 74
7 4
09 19 69 มาแท้ละปูงวดนี่ ครับ เอานะครับท่านผู้ชม
พิจารณาพิจารณาเด้อ เอามักตัวใดก็ซื้อเอา
บ่ บ่เน้นให้ในบ่ปู
หึ เนี่ยก็
เน้นให้นะครับผม
มักทั้งสองทั้งสาม
04 14 69เอา4กับ9เด่นซ้ำกันบ่ปู
คิดไว้ มักสี่หลายกว่าเก้า
มัก4 หลายกว่า
สี่หลายกว่าเก้า
บ่วง4ให้ในบ่ปู ปูว่ามัก4 หลายกว่าท่านผู้ชม
สี่หลายกว่าเก้า มันมักคือกันนั่นแหละแต่ว่ามักสี่หลายกว่านี่
เออ เอานะครับท่านผู้ชมอันนี้งวดที่ผ่านมา โอ้ลม
นะครับ มันเป็น
อ่า
ช่วงนี้เลขวิ่งมาดีเนาะ
เล็กวิ่งเขาดีท่านผู้ชม
ลม
ลมท่านผู้ชมลม
ลมหนาวเข้ามาแล้วนะคะปู่
เอา นี่ครับผม
วันยามเมื่อวันยามแลงบัดไอ้ร้อนๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ำมา
ช่วงบ่ายก็ฮ้อน
ค่ำๆมาคือร้อนๆอ้าว
ครับปู
ฝนตก
ฝันดีป่ะปู
โอ้ฝันจั่งใดดอกฝันคือก็ได้ฝันว่าเขามาขอเงินเนาะเขาเบิกเงินเนาะ
อืม
เพิ่นมา
ผู้ใดมาขอเงินปู
มานี่ล่ะมาขอเบิกเงินว่า
ขอเบิกเงิน
เขาว่า เบิกจัก6,000แหน่ว่า
ครับ
เบิกไปหยังอีกน้อบัดนี้
ครับ
เบิกมาไป4,000ข้อยก็เหลือเบิกไป6,000ข้อยก็เหลือ4,000ตัวว่าซั่นนะ
ครับ
อืม
ก็เหลือ 4,000ตัวบัดนี้
อืม เอาเข้าตัวเด่นปูอยู่ล่ะ
จักเบิกหยังจัก
อ้าวท่านผู้ชมล่ม อ่ะนี่เอานะครับ นี่ อันนี้งวดที่ผ่านมาครับ ว่ายังปูได้อยู่ครับผม งวดที่ผ่านมา3กับ8มาด้วยกัน นะครับท่านผู้ชม ที่แรกปูเขียนให้83ปูเลยว่า เหล็กเด่นจะบ่มานำกัน แต่ว่ามานำกันท่านผู้ชม38มาตรงๆเอา1 ธันวาคม 2567นะครับผม เหล็กเด่นเหล็กวิ่งนะครับ4กับ9ปูวาเด่นที่4นะครับผมกระเด็นทั้ง2ตัวปูวา
เด่นสองตัว
9กระเด็นมาปู
ชอบเด่นคือกัน
เลขติด0167
แต่ ว่องไวความชอบ
ครับ
ตัววิ่งชอบแต่ว่าตัววิ่งชอบ
ครับ เลขติด0167ครับ ปูจับคู่ให้ 04 14 64 74นะครับ09 19 69 79นะครับบนล่างกลับตัวด้วยนะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งนะครับปูวงกลมให้ที่04กับ14 69นะครับเน้นให้3คู่ตัวรอง09ผมพันมักหนึ่งที่ปู
อืม
มัก19กับ79ปู
เป็นได้เบิด
เป็นได้หมดปูว่า
สิมักไผของมันเนาะ
ครับงวดที่แล้วท่านผู้ชมมาหาปูนี่แหละนะครับผมงวดที่แล้วเจอปูสำบ่ปู
ผู้ซ้ำ
เพิ่นมาอยู่ดิ้งงวดนั้น <coughs> ที่เพิ่นมาหยิบลอตเตอรี่อยู่นี่ท่านผู้ชมงวดที่แล้วเบาเถามาหาปูทุ่งฝนนี่แหละพอปูนะครับกระถามปูเพิ่นว่ามักตัวใดปูเพิ่นว่ามัก38เบาเถาก็เลยว่าเอ้าคือตรงกับเลขเด่นปูแท้
อืม
เพิ่นก็เลยว่าถ้าเลขเขาจังไปหาปูเด้อว่าซั่นเพิ่นอยู่วัด
คันมื้อรุ่นมาเอาซื้อเอา80เบิด
เมื่อเทื่อเพิ่นมาเอา80แต่ว่าลอตเตอรี่มื้อนั้นเพิ่นได้38ที่ปูได้ตั้งหลายใบ
อืม
เพิ่นหยิบอยู่นี่ละมื้อนั้นเพิ่นว่านี่ละอยากถูกหยิบเอาเลยเพิ่นว่า38เพิ่นเอาตั้งหลายใบ
เอาอยู่ ไปซื้อมาซื้อ80โอ๊ยก็สิเอา0เอา0มาใส่เอา3ใส่หยังว่าซั่นก็บอกแต่ใดมาแล้วล่ะบอกเอา3ใส่อย่าเอา0ใส่ดอกมันบ่แม่นดอก
ครับ โอ้จังว่าพอแต่เลขออก38นึกถึงเอ้าเลขปูเพิ่นเข้าตัวนี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่เพิ่นได้ลอตเตอรี่หลายใบเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับปูทุ่งฝนนะครับย้ำว่าเลขเด่นเลขวิ่งนี่มาทุกงวดเข้าตลอดท่านผู้ชมนะครับจับคู่กับงวดเข้างวดบ่เข้านะครับเนาะมีงวดเข้างวดหลุดนี่งวดที่แล้วปูเขียนให้อยู่83แต่ว่าปูว่าเลขวิ่งปูต้องจับใส่เลขติดนะครับ83ปูเล่บ่ได้เขียนลงให้แต่ว่าเขียนลงไปแล้วปูได้เขียนเป็น73ครับเป็น73
คือว่ามานำกันสองโลกอะเนาะ
มานำกัน2รอบเลยที่ปูเลขวิ่งปูงวดนี้9กับ4กับ9ก็มีโอกาสที่ปู
บ่แม่นดอก
สัญจรเก้าคือเด่นให้ปู
บ่มานำกันดอก
ผมว่ามันนี่ที่ปูแต่ว่าปูว่าบ่มานำกัน
บ่มานำกัน
แต่ว่าสัญจรมีแต่เก่าที่ปูออกเก้าทุกรอบ
อืม
ถ้าออกสัญจร
ก็มีอยู่เราก็พิจารณาเอาตั่วเนาะมัก
ครับ
ให้ข้อยมักมักคือ
มัก69
ถ้าสีก็ตัวนี้แหละแค่นี้มีส่ำนี้ตัวนี้บ่มักดอก
ถ้า4มากคือ0414ถ้าผู้ใดอยากเอาหน่อยๆเอาแค่นี้
มีแค่สามคู่นี่แหละ
3คู่แค่นี้
แต่เก่ามากคือแค่นี้
ปูบอกแล้วครับเอาแค่3 คู่นี้
แต่นี่ก็สิมายากอยู่ตัวนี้ตัวนี้สิ
69มาง่ายกว่า
งามกว่า
09งามนี่ปู
งามก็ข้อยก็เว้าพื้นว่าข้อยสิว่าข้อยบ่มัก
ผม ก็ได้ลอตเตอรี่ไว้เลยที่ปู
<laughs> ข้อยมักของเก่าแต่ตัวนี้ข้อยก็บ่มักเดะนี่
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมปูว่าถ้าหาลอตเตอรี่เอาแค่3คู่041469นะครับหาลอตเตอรี่ไว้เน้น3คู่แต่ว่าผู้ใดมัก09
มีตัวเดียว
19 79ก็ติดไว้หรือ
นี่ คุณรู้สึกตัวนี้อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลย
เออ
0414
นี่ล่ะตัวนี้แรงกว่าหมู่
14เอาปูบอก14นี่มักแข้งกว่าหมู่ เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง สาธุครับปู่
น้ำท่าหลั่งไหล หลั่งไหลมา
หลั่งไหลมาดังสายน้ำ
สายน้ำเนาะ เออ
สาธุครับ
มาทานให้วัดว่า
ครับ
ญาติโยมเพิ่นมาก็ได้กินนำกันนี่ล่ะ
ครับ สาธุครับปู่ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ